สวัสดีครับผมหมออู๊ดนายแพทย์ชาญชัยชัยเลิศจากเทปที่แล้วเราทำการตัดเซลล์ตัวอ่อนเพื่อไปตรวจวินิจฉัย สารพันธุกรรมในตัวอ่อนนะครับผมซึ่งตัวอ่อนที่เรา ตัดเซลล์แล้วเนี่ยก็ต้องนำไปแช่แข็งเพื่อรอผล สารพันธุกรรมในตัวอ่อนแล้วก็ รอย้ายในรอบต่อไป วันนี้หมอจะพาไป ดูว่าหลังจากที่ตัดเซลล์ตัวอ่อนแล้วเนี่ยเราจะไปทำการแช่แข็งตัวอ่อนยังไงนะครับผมซึ่งวันนี้คุณติ๊กซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์เพาะเลี้ยงตัวอ่อนของเราจะมาอธิบายขั้นตอนในการ แช่แข็งตัวอ่อนให้เราฟังนะครับผม คุณติ๊กครับหลังจากที่เราตัดเซลล์ตัวอ่อนไปแล้วเนี่ยตัวอ่อนที่เรา
ค่ะ
ต้องเอาไปแช่แข็งเนี่ยเรามีขั้นตอนในการแช่แข็งตัวอ่อนยังไงครับผม
ค่ะที่ที่แลบเราจะใช้วิธีการแช่แข็งแบบผลึกแก้วนะคะหรือ vitrification ค่ะวิธีนี้จะเป็นการลดอุณหภูมิของตัวอ่อนอย่างรวดเร็วซึ่งจะทำให้อัตราการรอดของการละลายตัวอ่อนนี้
อืม อืม
สูงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
อืมร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ
โอ้ สมมติคนไข้เขามีหลายตัวอ่อนเนี่ยเราจะแช่แข็งตัวอ่อนยังไงคือสตอหนึ่งต่อหนึ่งตัวหรือว่าหลายๆตัวในหนึ่งสตอครับผม
ก็คือทำแค่สตอละหนึ่งตัวค่ะ
อืมก็คือ
ถ้ามีหลายตัวก็คือหนึ่งต่อหนึ่งค่ะหนึ่งสตอต่อหนึ่งตัวเท่านั้นค่ะ
อ๋อครับ คุณติ๊กครับสมมติว่าคนไข้เขา จะแช่แข็งตัวอ่อนแต่ว่าเขามีผลเลือดหรือว่ามีการติดเชื้อเช่นเป็นตับอักเสบบีหรือว่าเป็น เอช ไอ วี เนี่ยเราจะมีการแยกถังไหมครับเพื่อป้องกันการติดเชื้อไปกับ คนอื่นเนี่ยครับผม
เราจะแยกถังค่ะแยกชนิดของการติดเชื้อ คือ เอช ไอ วี ฝ่ายหญิง เอช ไอ วี ฝ่ายชายเฮปาไตติส
อืม
บี แล้วก็ผลเลือดปกติค่ะรวมถึงการแช่แข็งไข่เราก็จะแยกถังที่ใช้สำหรับแช่แข็งไข่ออกจากตัวอ่อนเลยค่ะ
อืมดังนั้นเราก็มั่นใจได้ว่ามันมีการแยกอย่างชัดเจนนะครับ
แยกอย่างชัดเจนค่ะ
ครับ แล้ว เวลาเขาแช่แข็งเนี่ยเขาย้ายไปแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะแช่ตัวอ่อนของเขาที่เหลืออยู่ได้นานไหมครับผม
ค่ะตัวอ่อนนี้สามที่เราแช่แข็งนะคะเราจะเก็บในถังที่อยู่ในลิควิดไนโตรเจนซึ่งมีอุณหภูมิลบหนึ่งร้อยเก้าสิบหกองศาซึ่งตัวอ่อนสามารถเก็บได้นานค่ะ
อืม อืมเป็นสิบสิบปีได้นะครับ
ค่ะตราบใดที่ยังอยู่ในอุณหภูมิลบหนึ่งร้อยเก้าสิบหกองศาภายใต้ลิควิดไนโตรเจนก็จะเก็บได้นานตลอดค่ะ
อืมดังนั้นเวลาเขาท้องไปแล้วเขาก็ก็มีตัวอ่อนเหลืออยู่เขาก็สามารถกลับมาย้ายได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับโดยที่ไม่ต้องทำการกระตุ้นไข่ใหม่ละก็ใช้ตัวอ่อนที่เหลือที่เราแช่แข็งไว้ให้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
จะเห็นได้ว่ากระบวนการแช่แข็งตัวอ่อนนั้นมีความสำคัญค่อนข้างมากการแช่แข็งที่ดีอัตราการรอดก็สูงและที่สำคัญทางศูนย์เราก็คือมีการแยกระหว่างการติดเชื้อกับไม่ติดเชื้อของคนไข้แต่ละคนได้ก็คือ ผู้รับบริการมั่นใจได้ว่าไม่มีการปนเปื้อนอย่างแน่นอนครับผม